ครับสวัสดีครับสวัสดีอาจารย์น้อยนะครับผมสวัสดีครับเสียดายมากเลยเนาะอาจารย์เนาะ3ตัว2งวดแล้วใช่ไหมอาจารย์
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
3 ตัว 2 งวดแล้ว
โอ้ยมันที่มาเป็นไงเลข3ตัว2งวดนะครับอาจารย์
3 ตัว 2 งวดเนี่ยเป็นเลขที่ เขามาเสริมดวงเจ้าเดิม
อ๋อ
ของงวดที่แล้วที่ได้876เนี่ย
876อ๋อ
งวดเมื่อกี้เขามาเสริมดวงตอนวันที่
ครับ
ค่ะ
13เขามาเสริมดวงช่วงประมาณบ่าย 1บ่าย 2เนี่ยแหละ
ครับ
เขาพาน้องสาวเข้ามา เลขขันน้ำมนต์มันได้272
272
ใช่
ที่อาจารย์เป็นคนทำพิธีให้
ใช่
อื
2 งวดซ้อนแล้ว
ม 2งวดซ้อนแล้วแอดมินไม่ได้มาเนาะเพราะแอดมินไปต่างจังหวัดนะครับท่านผู้ชมเสียดายเนาะก็คือมันเป็นเลขขันน้ำมนต์ของเขาที่อาจารย์ทำให้เขาเป็นอะไรเขาถึงมาปัดเป่าอาจารย์เขาเป็นอะไรก็ถึงมาทำน้ำมนต์
ใช่ เขาก็ จริงๆน่ะ แกน่ะจะมีลูกเขยฝรั่งอยู่บ้านเนี่ย
ครับ
ก็ แกเป็นลูกศิษย์อาจารย์ตั้งแต่สมัยที่ยังไม่ได้ลูกเขยฝรั่ง
ครับ
ที่ตอนที่ลูกเขยฝรั่งแก ลูกสาวแกจะได้ลูกเขยฝรั่งแกก็มาหาอาจารย์ว่า ลูกสาวนี่เป็นหนี้เยอะ เป็นหนี้เยอะไม่รู้หนี้อะไรเยอะหาเงินไม่ทันทำไงดี หาผัวฝรั่งได้ไหมอาจารย์ อาจารย์ก็เลยพูดตอนนั้นดูดวงให้ว่าดวงชะตาเนี่ย มัน ไม่มีเกณฑ์ได้ฝรั่งนะ
อืม
ไม่มีเกณฑ์ได้ฝรั่งนะเพราะดวงพื้นดวงเนี่ยเป็นเนื้อคู่เป็นคนไทยอย่างเดียวล้วนเลย
ครับ อืม
นี่อาจารย์ก็เลยบอกว่า ถ้าอยากจะ ได้ผัวฝรั่งถ้าจะให้ทำอาจารย์ทำให้ได้อาจารย์แก้ดวงผูกดวงทำพิธี ให้ได้แต่ว่า ไม่รับรองผลตอนนั้นคือ ไม่รับรองผลว่ามันจะได้ผลชัวร์ 100% ไหม
อา
เพราะว่าพิธีตัวเนี้ยเราเท่ากับว่าเราทำพิธีอ้อนวอนเทพยดาต่างๆเนี่ยโดยอาศัยผลบุญ ต้องคนที่จะทำพิธีเปลี่ยนดวงชะตาได้จะต้องสะสมบุญไว้ค่อนข้างมาก แล้วเราต้องเอาบุญตัวส่วนนั้นเน่ะเป็นข้อแลกเปลี่ยน
ครับ
ไปข้อแลกเปลี่ยนติดสินบนเทวดาท่านแก้ไขเปลี่ยนแปลงดวงชะตาราศีโดยการใช้อำนาจของบุญที่สะสมไว้เนี่ยเป็นข้อแลกเปลี่ยน ซึ่ง อาจารย์ก็เลยทำแต่ว่า มันอาจจะอยู่กันไม่ยืด
หมายถึงทำให้ได้ผัวฝรั่งนี่บ่อาจารย์
ใช่
อ๋อ
เปลี่ยนดวงจากคู่ชะตาคนไทยที่ว่าไม่มีเกณฑ์ได้ฝรั่งเนี่ยเปลี่ยนให้ได้ฝรั่งแต่ให้มีเกณฑ์ได้ต่างชาติแต่
แล้วได้แล้วได้
ได้แต่ว่าตอนนั้นอาจารย์บอกว่าดวงอาจจะอยู่กันไม่ค่อยยืดเท่าไหร่
ได้ เออ
อืม
เพราะเราเหมือนกับเราแทรกแซงเกณฑ์ชะตาเขา
เหมือนบ่แม่นคู่ซะแท้เพิ่นจั่งซี้
ครับผม
แมน
เออ
เนาะค่ะเนาะ
ใช่
ครับ
อาจารย์ก็ทำพิธีสวดทำพิธีอยู่3 ครั้งแต่ละครั้งก็หมดเงินหลายพันอยู่นะเพราะว่าเครื่องเส้นเครื่องบวงสรวงเครื่องพิบัติพลีต่างๆพวกนี้ เส้นสวงบูชา3 ครั้งรวม3 ครั้งหมดไป 13,000 14,000 ทำพิธี3
ครับ ครับ
ครั้งทำรอบแรกไม่สำเร็จ
ครับ
เปลี่ยนพลิกดวงไม่สำเร็จทำรอบที่2พลิกดวงก็ไม่สำเร็จอีก พอรอบที่3ทำพิธีรอบที่3นี่สวดนานเป็นพิเศษสวดอยู่จากปกติสวดชั่วโมงหนึ่งอาจารย์สวด ชั่วโมงหนึ่งแล้วก็นั่งภาวนา แผ่เมตตาแผ่อุทิศบุญกุศลให้เทพยดาเนี่ยอีกชั่วโมงหนึ่ง ทีนี้สำเร็จ ได้ก็เลยบอกว่า มีโอกาสแค่ครั้งเดียว ตอนนั้นมีฝรั่งเข้า มาจีบพอดีไปทำงานร้าน เหล้าหรือร้านอะไรก็ไม่รู้เขานะ มีฝรั่งเข้ามาจีบก็เลยบอกว่า มีโอกาสแค่ครั้งเดียวนะ ถ้าจะให้สำเร็จเนี่ยถ้าจะให้สำเร็จมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ถ้าหลุดมือคนนี้ไปแล้วคือ จะไม่ได้อีกเลยก็เลยถามว่าแล้วอาจารย์ ทำให้มันได้เลยไม่ต้องให้หลุดมือไหมจริงๆน่ะอุปสรรคอาจารย์น่ะทำเปลี่ยนดวงให้แล้วอยู่ที่ว่าเราเนี่ยยังไม่เคลียร์กับผัวเก่า
อืม
ถ้ายังไม่เคลียร์กับผัวเก่าให้เรียบร้อยก่อนฝรั่งเขาไม่เอานะ
อืมครับผม
นี่เขาก็ลังเลลังเลไม่รู้จะทำยังไงเนาะ
อืม
ไม่รู้ทำยังไงไม่รู้คุยกันยังไง จนฝรั่งมันมาไทยมาเจอหน้าเจอตัวแล้ว เจอหน้าเจอตัวแล้ว พอเขาบอกเขาจะพาไป เขาจะมาสู่ขอมานู่นมานี่มาทำบ้านทำอะไรให้ก็จะพาไปเมืองนอกด้วย
แล้วก็
ทีนี้ปรากฏว่า เขามารู้ว่า คุยกันในวันหนึ่งวันที่สอง เหมือนกับว่าก็มีเรื่องกับผัวคนไทยแหละผัวคนไทยไม่ยอมก็เลยรู้ว่ายังไม่ได้เลิกกับผัวคนไทย ฝรั่งเขาก็จะไม่เอา
มันเลยทำให้คาถาที่ทำไม่ได้อย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
ไม่ใช่คืออาจารย์เปลี่ยนดวงไว้แล้วแต่ว่า ถ้าโอกาสคือเขาอยากได้คนนี้คนนี้นะมีโอกาสแค่ครั้งเดียว ถ้าหลุดมือแล้วคือไม่ได้ถ้าจะรอคนใหม่ก็อีกรออีกนานอ่ะกว่าจะได้
อืม อืมครับผมแล้ว
เขาก็เลยโทรมาหาอาจารย์ว่าทำไงดี ก็เลยบอกว่า รอบนี้นะจะทำให้ผัวคนไทยเขายอมเลิกไปโดยดี
อืม
ยอมเลิกไปโดยดีเขาจะได้ฝรั่งจะได้อันนี้กันเนาะ
ครับ
ผัวฝรั่งไม่ยอม ก็เลยบอกว่าใช้แรงบุญของลูกสาวเนี่ยอาจารย์บุญที่สะสมมา10 กว่าปีเนี่ยอาจารย์เอาใช้มาเอามาเปลี่ยนเอามาทำพิธีเปลี่ยนดวงชะตาให้ได้คู่ต่างชาติหมดแล้ว
ครับ
ทีนี้ถ้าจะทำให้เลิกกับคู่คนไทยมันก็ต้องแทรกแซง
อืม
วงจรดวงชะตาเขาอีก จะใช้แรงบุญตัวไหนก็มันแม่เขาก็เลยเขายอมสละ โชคลาภวาสนาแรงบุญตัวเองเนี่ย3 ปีแรก อาจารย์ก็เลยทำพิธีพอนี้เสร็จปุ๊บพอครบรอบ พอได้ฝรั่งคนนี้ปรากฏว่าผัวคนไทยเนี่ยยอมเลิก
อืม
ทำพิธีได้3 วันผัวฝรั่งยอมเลิกทีนี้เขาก็แต่งงานทำบ้านทำอะไรมาเรียบร้อยแล้ว
เออ
อยู่มา3 ปี
แล้วมาทำขันน้ำมนต์ยังไงอาจารย์
3 ปีก็คือตัวแม่เขาเนี่ยยอมสละดวงบุญ ดวงชะตาราศี สละบุญสละอะไร3 ปีเนี่ย
ครับ
ให้
พอเลิกกันไปแล้วก็
ทีนี้พอเลิกกันไปเสร็จ
อืม
แกก็เหมือนกับดวงพอนั้นแกดวงแกก็ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่
ครับ
จากเคยมีโชคมีลาภเคยมีอะไรแก ก็เลยถามว่าเป็นเพราะอะไร ก็เลยบอกว่า เป็นเพราะว่าเราเนี่ยเอาดวงเอาบุญส่วนเนี้ย ไปแลกเปลี่ยนกับ การแทรกแซงเกณฑ์ชะตาคู่ส่วนนั้นแล้ว
มันก็เลยได้แค่3ปีเนาะอาจารย์เนาะ
ได้แค่3 ปี
เออ
พอมันได้3 ปีเสร็จเนี่ยฝรั่งเขาก็เริ่มมีปัญหาระหองระแหงกันคืออาจารย์ตอนนั้นบอกว่ามีได้ฝรั่งอยู่แต่จะอยู่กันไม่ยืด
อืม
เขาก็ยอม
ครับ
แต่ว่าพอเขาได้ฝรั่งเสร็จเขาใช้หนี้ใช้สินใช้ได้บ้านได้อะไรตอนนี้เขามีปัญหากัน สบจังหวะกับ ดวงชะตาของคนเป็นแม่ที่ทำพิธีไปก่อนหน้านี้ที่สละดวงครบ3 ปีพอดี
อืม
แล้วมันเป็นช่วงปัญหามรสุมเขาก็เลยว่า อาจารย์เป็นเพราะอะไรก็เลยว่ามันครบกำหนดที่คุยกันไว้แล้วไงว่า
อืมเขาก็เลยมาทำใหม่อย่างงี้ใช่ไหมอาจารย์
เขาก็เลยมาทำใหม่
เออ
มาเสริมดวงต่อดวงใหม่
อ๋อทีนี้ก็เลยได้เลขจากการที่ทำไอ้ล่าสุดนี่ใช่ไหมอาจารย์
ใช่
อืม
มาทำ2 ครั้งก็ได้โชคไปทั้ง2 ครั้ง
เออก็คือหลังจากที่3ปีหลังจาก3ปีเรามาทำกับอาจารย์นี่2ครั้งก็ได้โชคไปทั้ง2ครั้งเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ ครบ 3 ปีแล้ว
แล้ว แล้วเขาจะมาทำอีกไหมอาจารย์
ก็น่าจะมาอยู่นะ เพราะว่าต้องมาทำเรื่อยๆ
อืม
เพราะว่าคือตอนนี้อานิสงส์บุญของแกเนี่ยที่แกสะสมไว้เนี่ยแกไปแลกเปลี่ยนไอ้นั้นไปแล้ว
อืม ครับ
ทำให้ดวงแกไม่มีดวงอยู่3 ปีเต็มเนี่ยพอมันครบกำหนด3 ปีแล้วจะกำลังจะขึ้นปีที่4เนี่ย ก็เลยว่า แกเนี่ยอยากจะได้โชคได้ลาภอยากจะได้โชคได้ลาภได้อะไรเพราะว่าตอนนี้
อืม
ทางฝรั่งกับลูกสาวเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาระหองระแหงกันแล้ว
เออ
เริ่มปัญหาระหองระแหงเหมือนจะเลิกกัน
ครับ
แล้ว แกก็เลยว่ามาให้อาจารย์เนี่ยทำพิธีหนึ่งก็คือ ทำพิธี เสริมดวงให้ลูกสาวแต่ว่าลูกสาวเขาไม่ได้มาเอง
ครับ อ๋อคุณแม่มา
เขาฝากชื่อวันเดือนปีเกิดมาเข้าพิธีสวดให้คุณแม่เอามาเข้าพิธีสวดให้
ครับผม ครับ
หนึ่งและเสริมดวงสองก็คือให้ลงเมตตามหานิยมให้ฝรั่งเนี่ยเขาพยายาม ให้ฝรั่งเขาเกิดเมตตาสงสาร
ครับ
ปัญหาจริงๆเนี่ยก็คือ ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยติดเพื่อน แล้วก็ไปแต่กับเพื่อนไม่ค่อยอยู่ดูแลผัวผัวน้อยใจก็เลยจะเลิก
อืม อืม
เขาก็เลยทีนี้ พอผัว บอกว่าจะเลิกทางนี้สำนึกได้ท่าไหนรู้เขาบอกว่าอาจารย์ช่วยหน่อยดึงยังไงก็ได้อย่าให้เขาเลิกกับหนูนะ นี่แหละ
อืม
แม่เขาก็เลยเอาชื่อวันเดือนปีเกิดมาให้ประสบกับว่าแม่เขาเนี่ยไม่มีดวงมา3 ปีนะตามที่นี่แล้วเขาก็เลยว่าอยากได้โชคได้ลาภ อยากได้โชคได้ลาภได้เงินได้ทองอันนี้บ้างเพราะว่า
แล้ว
ถ้าจะรอให้ฝรั่งส่งให้เขาก็มีปัญหาระหองระแหงกับลูกอยู่ไม่รู้จะได้เลิกกันวันไหน
เออ แล้วที่แกถูก
เขาก็
ไปก็ถูกเยอะไหมที่ว่าได้โชคได้ลาภที่อาจารย์ทำให้
งวดก่อนอะ
3 ตัว 2 งวดติดเนาะ
เออ
ค่ะ
งวดที่แล้วก็ได้100
อ๋อ
งวดนี้แกได้101เหมือนกัน
เออสามตัวโต๊ดนะหรือว่าตรงๆอาจารย์
สามตัวโต๊ด โต๊ด
อ๋อเออ
ตัวโต๊ดไม่ได้ตัวตรงหรอก สองตัวแกก็ได้แต่ว่าสองตัวไม่รู้ว่าแกได้ตัวเท่าไหร่
เออ อืม
ทีนี้ บอกแกอยากได้เงินได้อันนี้ไว้หน่อยเพราะว่าช่วงเนี้ยฝรั่งมันมีปัญหาไม่รู้จะได้เงินหรือเปล่าเพราะว่าเดือนเมื่อกี้เขาฝรั่งเขาก็ไม่ได้ให้เงิน
เออ
ก็ไม่มีเงินใช้เนี่ย
แต่ว่าได้ไอ้ตรงส่วนที่อาจารย์ทำให้
ทำให้ไปเขาก็ไปได้ตัวนั้น
เออครับ
ส่วน ล่าสุดเลยถามว่า มาทำแม่เขามาทำให้2 ครั้งแล้วเนี่ยฝรั่งมีท่าทีเป็นไงบ้างอ่อนลงเยอะอาจารย์ แต่จะเลิกอย่างเดียวตอนนี้อ่อนลงเยอะแล้ว
อืม เออครับ
แต่ก็ยังแข็งแข็งอยู่ก็เลยบอกว่า จริงๆนะไอ้ที่เราทำตอนนี้มันแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ
อืม
มันแค่ ดึงเขาให้ได้นานที่สุดเฉยๆ แต่ยังไงเนี่ย ยังไงมันก็อยู่กันไม่ยืดหรอกเพราะว่าดวงเราแทรกแซงดวงนะมันได้แค่นี้
ครับ
ทางฝ่ายหญิงเขาเรียกว่า เอาดึงให้ได้ไว้ให้ได้นานที่สุดนั่นแหละ เอาไว้ดึงไว้ให้ได้มานานที่สุด
ครับอืม
ก็ เอาจริงๆพอที่แรกก็อยากได้เพราะว่าอยากได้เงินเขามาใช้หนี้ใช้สินนั่นแหละพออยู่ไปอยู่มามันความผูกพันน่ะ2 ปี 3 ปีอยู่ด้วยกันมา
ครับ
มันก็เกิดความผูกพันความรักความผูกพันขึ้นเขาก็ไม่อยากเลิก
อืมแล้วทีนี้อันเขาจะมาทำใหม่ตอนไหนอาจารย์
เขายังไม่แน่ใจว่าจะมาวันไหน
ครับ
จริงๆ ถามว่ามันต้องทำกี่ครั้ง มันบางคนก็ครั้งเดียวถ้าดวงมันไม่ไอ้นี่มากจนเกินไปนะ ถ้าดวงไม่ได้มีปัญหามากจนเกินไปก็ทำครั้งเดียวแต่ถ้าเจ้ารู้ลักษณะ
อืมครับ อืม
เจ้านี้น่าจะได้ทำ3 3 4 ถึง 5 ครั้งนู่นแหละ
แล้วอาจารย์จะให้เขามาทำอีกใช่ไหมครับ
ก็จะอยู่ตัว ต้อง มาจนกว่าฝรั่งเขาจะ
อืม
ใจเย็น กว่าฝรั่งเขาจะใจเย็นลงกว่าจะอยู่ได้
อืม ก็คือในทุกครั้งที่มาทำเนี่ยอาจารย์ก็จะทำตัวเลขขันน้ำมนต์ให้กับคุณแม่ท่านนั้นที่มาทำด้วย
ก็คือเป็นพิธีเสริมดวงเสริมชะตาโชคลาภวาสนาเนี่ย
ครับ
ตัวบทเสริมดวงเนี่ยเวลาเสริมดวงเสริมชะตาวาสนาเนี่ยมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องของโชคดวงชะตาเสริมเวลาเราเสริมไปจะมีเกี่ยวกับดวงชะตาทางด้านโชคลาภด้วยใช่ไหม
อืม อืมอืมครับ
เพราะเนี้ยถ้าเกิดว่าทำพิธีเสริมดวงแล้ว สำเร็จ ดวงสำเร็จดวงเสริมได้สำเร็จเนี่ยมักจะมีมันขันน้ำมนต์มันจะขึ้นตัวเลขให้
อืมครับครับผมเนาะท่านก็ฝากท่านผู้ชมกดรอไว้ก็คือว่าหลังจากที่
แต่ถ้าทำแล้ว บางคนมันไม่เหมือนกันบางคนเขาจะดวงทางด้านโชคลาภ
อืม
บางคนเขาได้ดวงทางด้านค้าขายแล้วแต่บางคนมาทำก็ไม่ออกนะแต่ว่าจะไปดวงเขาจะไปดีทางด้านค้าขายค้าขายทางอะไรแทนแต่เจ้านี้ก็ชอบเล่นหวยดวงเขาก็เสริมขึ้นในทางโชคลาภเขาจะได้เป็นตัวเลข
อืม ครับครับ อืมแต่ถ้าเขามาทำพิธีที่บ้านอาจารย์แล้วอาจารย์นี่จะโทรบอกแอดมินให้มาถ่ายทำใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่
อืมก็คือจะมาวันไหนก็ยังไม่ทราบเนาะแล้วอาจารย์เนาะ
นั่นแหละ
อืมแต่ว่าก็คือต้องมาแน่นอนเนาะเพราะว่า
ต้องมาเพราะว่า
ทุกเดือนนี้ก็จะต้องมาทำเนาะอาจารย์เนาะ
ต้องมาทุก15 วัน
อ๋อต้องมาทุก15วัน
ทุกงวด
เออทุกงวดอืมก็คือว่าเดือนหนึ่งที่จะมาประมาณ2ครั้งเนาะอาจารย์เนาะ
อย่างนี้ใช่ไหมคะ
เดือนหนึ่งมาประมาณ2 ครั้ง
อืมครับ
15 วัน ถ้าอย่างน้อยก็3
ก็
ครั้งถ้าอย่างน้อย3 ครั้งแต่ไม่เกิน5 ครั้งจะต้องมาทำตัวนี้
ครับ
มาทำพิธีเสริมเพราะอะไรหนึ่งคือตัวเจ้าของเขามาเองไม่ได้
ครับ
เมื่อมาเองไม่ได้เอาแค่ชื่อวันเดือนปีเกิดมาให้ผู้อื่นเอามาแทนเนี่ย เอามาทำแทนมันก็ต้องใช้เวลามันไม่ได้ว่าทำแค่ครั้ง2 ครั้ง3 ครั้งเหมือนทำกับตัวถ้าทำกับตัวจริงๆมาแค่2มาครั้งเดียวหรือ3 ครั้งเนี่ยเต็มที่ก็3 ครั้ง
อืมค่ะ
ครับเนาะ
แต่ตอนนี้น่าจะได้มาเรื่อยๆก็
โอเค
ให้ท่านผู้ชมกดรอไว้เนาะ
แม่เขาก็อยากมาเสริมดวงด้วยเนาะลูกหลานเขา
ครับ ให้ท่านผู้ชมกดรอ
ค่ะ
ญาติพี่น้องเขา
กดติดตามเอาไว้แนวทางของอาจารย์น้อยนะครับเพราะว่าวันนี้เป็นการบอกกล่าวเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่า
ค่ะ
จะมาเอาเลขวันไหนวันไหนเนาะให้ท่านผู้ชมกดรอไว้ก่อนนะครับวันนี้อาจารย์ก็ยังไม่ทันได้ฝัน
ค่ะ ขันน้ำมนต์เพิ่นแม่นเนาะประกอบกับดวงเพิ่นก็กำลังสิมาแล้วนะคะ
ใช่นะครับผมจะมาทำอยู่ที่บ้านอาจารย์นี่แหละเนาะ
ค่ะ
อืม
จริงๆจริงๆแกน่ะจะต้องครบกำหนดจริงๆแกจะต้องเหลืออีก2 เดือนจะครบกำหนด3 ปีที่แกแลก
อืม
ทีนี้ เหมือนกับว่าช่วงนี้ลูกสาวเขามีปัญหากับฝรั่งเนาะฝรั่งเขาก็ไม่ได้ส่งเงินให้ใช้ตามปกติเงินทองในบ้านก็ขาดเขาก็เลยไม่ทำเท่ากับว่า ทำพิธีเสริมตอนนี้เสริมให้เขาอะไรเสร็จก็ต้องใช้ บุญ บุญกุศลที่อาจารย์สะสมไว้เนี่ยแลกเปลี่ยนให้เขา
อืมครับ
แลกเปลี่ยนให้เขา
ครับ
ถ้าถามว่าอันนี้ไหม มันถามว่าคุ้มก็ไม่คุ้มหรอกแต่ก็
อืม
อย่างน้อยเขาถ้าเขาผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้
ครับ
เขาก็คงไม่ลืมบุญคุณเราหรอกมั้ง
อืม ครับผม
ถ้าผ่านวิกฤตช่วงนี้ไปได้เขาก็น่าจะไม่ลืมบุญคุณเราก็อาจารย์ก็คิดอย่างนั้นแหละ
ครับผมเนาะ
เพราะถ้าถามว่าคุ้มไหมที่ต้องสละเอาบุญกุศลที่ตัวเองสะสมไว้เนี่ยไปแลกเปลี่ยนให้เขาเนี่ย
อืม
ถามว่าคุ้มก็ไม่คุ้มหรอกจริงๆปัจจัยเขาใส่ขันให้200-300
ครับผม
300-400กับบุญเราสะสมไว้5 ปี6 ปีเนี่ยแลกให้เขามันก็ไม่คุ้มกันเท่าไหร่หรอก
ครับผมเนาะก็เดี๋ยว จะมาถ่ายทำให้กับท่านผู้ชมเกี่ยวกับแนวทางนะครับผมก็อาจารย์นี่ก็จะนัด ก็คือทางพี่ น้าคนนั้นนำมาทำเนาะ
ใช่
เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับผมก็อย่าลืมท่านผู้ชมกดรอกดติดตามแนวทางคลิปนี้อาจารย์ยังไม่ทันมีความฝันเนาะเดี๋ยวรอดูใกล้ๆวันว่าใกล้ๆวันออกเนี่ยอาจารย์จะพาไปทำพิธีอยู่ไหนจะไปขอตาอยู่นาหรือว่าจะขอคุณแม่ที่มาเสริมดวงกับอาจารย์เพราะว่าถูกแล้ว3ตัว2งวดเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
โอเคนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณอาจารย์มากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ